สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ หนังสือเสริมกำลังใจ เรื่องรอยเท้าเล็กๆของเราเอง เขียนโดย วินทร์ เลียววาริณ หากไม่มีกลางคืน หิ่งห้อยคงไม่สามารถเปล่งแสงแสนสวยออกมาให้เราชม หากไม่มีอุปสรรค เราก็คงไม่มีวันใช้ขีดความสามารถของเราถึงที่สุด ทวนน้ำ นิทานเรื่องนี้อ่านมาแต่เด็ก กาลครั้งหนึ่ง พ่อแบ่งเงินออกเป็น3ก้อน มอบแก่ลูกชาย3คนคนละเท่าๆกัน ให้แยกย้ายกันไปตั้งตัว ผ่านไป3ปีค่อยกลับมารายงานตัวใหม่ เมื่อครบ3ปี ลูกชายทั้ง3กลับมาหาพ่อ ลูกชายคนโตรายงานว่าตนนำเงินที่พ่อให้ไปลงทุนทำการค้า ได้กำไรมาก็นำไปขยายกิจการต่อ บัดนี้ตนเป็นเจ้าของร้านขายสินค้า 2-3 แห่ง พ่อบอกว่าดี ลูกชายคนที่2ก้มหน้าบอกว่าตนนำเงินที่ได้มาไปลงทุนในธุรกิจอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าเล็งตลาดผิดกิจการล่มสลาย สูญเงินที่พ่อให้มาจนหมดสิ้น พ่อก็บอกว่าดี ลูกชายคนที่3รายงานว่าตนนำเงินที่พ่อให้ไปใส่ตุ่มฝังดินเอาไว้ ผ่านไป3ปีก็ขุดกลับมาหาพ่อ เงินเท่าเดิมและปลอดภัย พ่อมองหน้าลูกคนที่3หน้าตาถมึงทึง ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธจัด บอกว่า เจ้าอยู่เฉยๆได้อย่างไรนานตั้ง3ปี ไปให้พ้น ผมจำไม่ได้ว่าในท้ายเรื่องคนแต่งสรุป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร แต่จำคำที่จูเลียสซีซ่ากล่าวไว้ การไม่ทำอะไรเลยคือความตาย ชีวิตคนเราสั้นแสนสั้น เกิดมาไม่นานก็วิ่งเล่นได้ เข้าโรงเรียนไม่นานก็ออกมาทำงาน แต่งงานไม่นานก็แก่แล้ว ทั้งชีวิตเราไม่สามารถแม้จะอ่านหนังสือทั้งโลก ไม่สามารถฟังเพลงทุกเพลงที่มนุษย์แต่งมาครบ ไม่สามารถรู้จักทุกคนในโลก เราทำอะไรได้น้อยมากเมื่อเทียบกับงานทั้งหมดในโลก เวลาของชีวิตสั้นจริงๆ ความแตกต่างระหว่างนายกกับนายขอ จึงอยู่ที่ว่าใครทำอะไร ใครไม่ทำอะไร ผู้ใหญ่เคยเปรียบชีวิตเหมือนการพายเรือทวนกระแสน้ำ หยุดพายเมื่อใดจะไม่อยู่ที่จุดเดิม น้ำจะพัดเรือถอยหลัง โลกหมุนไปข้างหน้า การไม่ยอมก้าวไปกับโลกก็คือถอยหลัง แต่ทำไมต้องก้าวไปข้างหน้า เช่นที่เรามักเข้าใจคำว่าสันโดษผิดๆ การก้าวตามโลกไม่ใช่หมายถึงการตามติดแฟชั่น เทคโนโลยีใหม่ๆ ทุกเที่ยวเม ในรูปแบบของทาสอย่างหนึ่ง หากหมายถึงการเข้าใจการหมุนเปลี่ยนเวียนไปของชีวิต อัปเกรดตนเองให้ดีขึ้น หลายๆกิจการล่มไปเพราะความลังเล หลายๆโอกาสเสียไปเพราะการไม่ทำอะไร เพราะท้ายที่สุดแล้วถึงจะทำพลาดพลั้งไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมด อย่างน้อยก็ได้บทเรียนคืนมาสักบทสองบท เป็นทุนสำหรับการก้าวครั้งต่อไป คนเราต้องฝึกฝนก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา มิใช่เพื่อแข่งขันเอาเป็นเอาตาย แต่เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง เลือกเอาเองว่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางทิศไหน 17 เมษายน 2548 งานใหญ่กับงานยิ่งใหญ่ คนขายปลาหมึกเลือกปลาหมึกลงมาจากแผง เกลี่ยถ่านไฟในเตา ค่อยๆย่างปลาหมึกช้าๆ พลิกไปพลิกมาจนสุกสม่ำเสมอทั้งแผ่น เสียบปลาหมึกใส่เครื่องรีด หมุนวงล้อรีดปลาหมึก จนกระทั่งมันบางลงอย่างสม่ำเสมอ ปรุงน้ำจิ้ม แต่ละท่วงท่าไม่ต่างจากศิลปินที่กำลังสร้างสรรค์งานจิตรกรรม หรือนักบวชที่กำลังประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ คนขายก๋วยเตี๋ยวลวกเส้นบะหมี่ในน้ำร้อน สลับน้ำเย็นแล้วลวกในน้ำร้อนอีก โยนลูกชิ้นลงในน้ำเดือด ใส่เครื่องปรุงบนบะหมี่ทีละอย่าง คลุกเคล้าเข้ากัน โรยผักชีและเครื่องปรุง คนขายลูกชิ้นปิ้งเสียบลูกชิ้นใส่ไม้ทีละลูก ปรับความร้อนจากเตาถ่านให้เสมอกัน วางไม้เสียบลูกชิ้นบนตะแกรง พลิกไม้ไปมาเพื่อให้ความร้อนซึมซาบสู่เนื้อลูกชิ้นแต่ละจุดอย่างสม่ำเสมอ แต่ละงานล้วนมีรายละเอียด เช่นเดียวกับงานของคนซ่อมรองเท้า คนซ่อมนาฬิกา ช่างทำเครื่องเรือน ช่างก่ออิฐ คนพับถุง คนชงกาแฟ ไม่ทุกคนในโลกที่สามารถทำงานใหญ่ แต่เราทุกคนสามารถทำงานเล็กด้วยพลังกายใจเดียวกับการทำงานใหญ่ คนจำนวนมากชอบทำงานใหญ่มากกว่างานเล็ก บางคนถึงกับเหยียดหยามงานเล็กว่าต้อยต่ำ โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อว่าปริญญาบัตรคือตัวกำหนดความแตกต่างระหว่างงานใหญ่กับงานเล็ก สถาปนิกไม่น้อยไม่อยากออกแบบงานเล็กๆ ทนายความไม่น้อยไม่อยากว่าความคดีเล็กๆ เพราะได้เงินน้อยกว่าและไม่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้ ทว่าหากทุกคนในโลกไปทำงานใหญ่กันหมด ใครจะทำงานเล็ก เราควรแยกให้ถูกระหว่างคำว่างานใหญ่กับงานยิ่งใหญ่ งานยิ่งใหญ่มิจำเป็นต้องเป็นงานใหญ่ สถาปนิกสามารถสร้างกระท่อมเล็กให้มีคุณค่าทางศิลปะมากกว่าปราสาท คนชงกาแฟอาจทำงานด้วยความประณีตกว่านักเคมีในห้องปฏิบัติการ ไม่ทุกคนที่สามารถเป็นผู้สร้างกระแสหรือเสาหลักในด้านต่างๆ คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่สถานที่ทำงาน เงินเดือน ศักดิ์ศรีของนายกรัฐมนตรีกับคนขายหมูปิ้งริมถนนไม่ต่างกัน เพราะหากปราศจากฟันเฟืองตัวเล็กจำนวนมาก เครื่องจักรแห่งสังคมก็ไม่เขยื้อน 30 เมษายน 2548 โลกนี้ไม่มีงานสกปรก งานสกปรกคืองานของคนใจสกปรกเท่านั้น โลกนี้ไม่มีงานต่ำต้อย งานต่ำต้อยคืองานของคนที่คิดว่าตนเองไม่มีค่าเท่านั้น เจตนาดีกับลมปาก ในยุคที่การลดความอ้วนเป็นแฟชั่น หลายคนดีใจเมื่อเพื่อนทักว่า คุณผอมลงนะ คนขับแท็กซี่หลายคนชอบเปิดเพลงในรถ ด้วยเจตนาดีที่หวังบริการลูกค้ามากกว่าแค่การไปถึงจุดหมาย เพื่อนร่วมงานไม่น้อยชอบเปิดเพลงดัง ด้วยเจตนาดีหวังให้คนอื่นได้อิ่มเอิบกับดนตรีด้วย ฝรั่งมีวลีหนึ่งว่า take it for granted หมายถึงการทึกทักเอาเองว่าอีกฝ่ายยินยอม เช่น หยิบเอากระดาษบนโต๊ะของเขาไปใช้โดยไม่ขออนุญาตก่อน ตักอาหารให้เขา ตบไหล่ของเขา เจตนาดีเป็นเรื่องหนึ่ง แต่สัมมาวาจาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณผอมลงนะ คุณรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายอยากผอม เมื่อไหร่จะมีลูก คุณรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายไม่ได้เป็นหมัน หรือกำลังกลุ้มใจที่ไม่มีลูก เมื่อไหร่จะเลิกเช่าบ้านอยู่เสียที คุณรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายมีเงินเหลือ ชุดสีเขียวไม่เข้ากับคุณเลย คุณรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายไม่ได้รักสีเขียวอย่างที่สุด เจตนาดีจะสมบูรณ์เมื่อมาพร้อมสัมมาวาจา คุณผอมลงนะ ในความหมายว่าเขาอ้วนเกินไป อาจพูดว่า คุณดูดีขึ้นนะ คุณผอมลงนะ ในความหมายว่าเขาผอมเกินไป อาจพูดว่า ดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่ามัวแต่ทำงานล่ะ สุนทรภู่เขียนไว้ว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ไม่ได้หมายความว่าเราต้องโกหกตอแหล แต่การเอาใจเขามาใส่ใจเราทำให้เราไม่ไปทำร้ายจิตใจใครโดยไม่รู้ตัว คำพูดง่ายๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่กลั่นกรองจากใจและปาก อาจช่วยทำให้คนฟังมีความสุขทั้งวัน หรืออาจจดจำได้ไปตลอดชีวิต และนั่นคือสัมมาวาจาที่แท้จริง 6 พฤษภาคม 2548 ถ้ารู้อย่างนี้จะไม่ ธรรมเนียมอย่างหนึ่งของชาวคาทอลิกคือการสารภาพบาปต่อบาทหลวง มองในมุมวิทยาศาสตร์ การสารภาพบาปน่าจะช่วยลดความเครียดจากความเก็บกด มองในมุมของสังคมคือมันเปิดโอกาสให้คนทำผิดสำนึกตัว และกระทำคุณประโยชน์ต่อโลกต่อไป มองในมุมของจิตวิทยามันเป็นการปรับทัศนคติต่อโลกว่า ทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด อนาคตสำคัญกว่าอดีต ระดับความรู้สึกผิดของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนรู้สึกผิดแม้เพียงเมื่อเหยียบมดตาย บางคนไม่รู้สึกอะไรเลยขณะโกงเงินคนทั้งชาติ คนที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกผิดย่อมไม่เข้าใจความทรมานของความรู้สึกเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่สูญเปล่าหรือไม่ มันก็ดำรงอยู่ในจิตมนุษย์มานานแสนนาน ความรู้สึกผิดอาจเป็นตัวช่วยให้สังคมมนุษย์อยู่รอดปลอดภัยในสถานะรวมกลุ่ม แต่หากเราไม่รู้จักควบคุมมัน ก็อาจพบความทรมานจากความรู้สึกชนิดนี้มากกว่าที่คิด ความซับซ้อนทางจิตอาจผลักดันให้มนุษย์เราแสวงหาการให้อภัย เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตั้งต้นใหม่อีกครั้ง ทว่าบางครั้งแม้สังคมจะให้อภัยใครคนหนึ่งแล้ว เขายังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง การเสียใจจากความผิดที่ทำไปเป็นเรื่องดีต่อสังคมส่วนรวม การเสียใจไม่เลิกเป็นการเรียนรู้ผิดวิธี หลายคนเสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว และมักพร่ำบ่นคำว่า ถ้ารู้อย่างนี้จะไม่ ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะไม่ทำอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างโน้น นี่คือการลงโทษตนเองที่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม คือความกลุ้ม นอนไม่หลับ ท้องปั่นป่วน ไม่สบาย ทำงานไม่ได้ และอาจลามต่อไปเป็นมะเร็ง แต่อดีตก็คืออดีต ไม่ว่าจะเกลียดมันอย่างไร ก็ต้องอยู่กับมัน ชีวิตไม่ได้ดำเนินไปตามอย่างที่เราคิดเสมอไป การทำผิดเป็นเรื่องธรรมดา การไม่เรียนรู้จากการทำผิดนั้นเป็นความเขลา การยึดติดกับความผิดนั้นเป็นความเกลียดตัวเอง ทว่าการให้อภัยตนเองไม่ใช่สิ่งที่ทำง่าย ต้องฝึกหัด เราก้าวออกจากปลักแห่งความรู้สึกผิดไม่ได้ หากไม่รู้จักรักตัวเอง หากเรารักตัวเองจริง เราย่อมรู้จักยกโทษให้ตัวเอง โดยมีข้อแม้ที่จะพยายามไม่ทำผิดซ้ำอีก หากความรักเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต การรักตัวเองน่าจะเป็นประตูแรกของความรัก คนที่รักตัวเองไม่เป็นย่อมรักผู้อื่นไม่เป็น การเอ่ยประโยคที่ว่าฉันรักเธอมากกว่ารักตัวฉันเอง ออกจะขัดแย้งกับความเป็นมนุษย์ คนที่รักตัวเองจริงย่อมไม่ทำร้ายตัวเองทั้งทางกายและใจ การจมกับความรู้สึกผิดเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่ง ต้นไม้ที่ถูกไฟคลอกสลัดใบเดิมออกหมดสิ้น แล้วแตกกิ่งผลิใบออกมาใหม่ บ่อยครั้งเติบโตสูงใหญ่กว่าเดิม ปลดปล่อยอดีตก้าวไปในอนาคต ให้อภัยแต่ไม่ลืม 14 พฤษภาคม วิบัติสมมุติ ในห้องยุทธการ นักการทหารมักทำการสมมติสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ Worst case scenario เช่น หัวรบนิวเคลียร์ของฝ่ายตรงข้ามกำลังวิ่งข้ามทวีปมาหาพวกเราในเวลา 20 วินาที หรือคนร้ายจับประธานาธิบดีไปเป็นตัวประกัน จะว่าไปแล้วหนังฮอลลีวูดจำนวนมากเขียนเรื่องโดยใช้ฐานสถานการณ์สมมุติที่เลวร้ายที่สุด นวนิยายหลายเรื่องก็ใช้หลักนี้ นักเขียนบางท่านเคยแต่งเรื่องให้ตัวละครขับเครื่องบินชนอาคารนานหลายปีก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์9/11 ที่สหรัฐอเมริกา ในห้องประชุมธุรกิจไม่น้อยมีการถามถึงสถานการณ์สมมุติที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดกับบริษัทเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้น หรือลดทอนความรุนแรงของมันหากเลี่ยงไม่พ้น Worst case scenario ของธนาคารอาจคือการที่ลูกค้าถอนเงินทั้งหมดจากธนาคาร Worst case scenario ของกรุงเทพมหานครอาจเป็นน้ำท่วมทั้งเมือง Worst case scenario ของสถานีดับเพลิงอาจคือไฟไหม้สถานีดับเพลิง การสมมติ Worst case scenario นี้เป็นการมองโลกในแง่ร้ายแบบดี ช่วยทำให้เราไม่ประมาทและประเมินวางแผนตอบโต้วิบัติด้วยสติ วิบัติภัยสึนามิเมื่อไม่นานมานี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าการปฏิเสธ Worst case scenario โดยความเชื่อที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่เคยเกิดขึ้น หรือความน่าจะเป็นต่ำ นำมาซึ่งราคาที่ต้องจ่ายแพงมหาศาล ในการดำเนินชีวิตวันต่อวันของปัจเจกบุคคล หากเราลองพิจารณาดูว่าอะไรที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา จะพบว่าวิบัติสมมุติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งอาจเป็นการตกงาน ของอีกบางคนอาจเป็นความตายของคนที่รัก สอบ entrance ไม่ติด แฟนทิ้ง ไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ บ้านถูกยึด ลูกติดยา ไปจนถึงการผ่อนรถยนต์ราคา 10 ล้านบาทไม่สำเร็จ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้น ก็ลองคิดต่อว่าราคาของมันแพงแค่ไหน ราคาที่แพงที่สุดของการผ่อนบ้านไม่สำเร็จคือถูกยึดบ้าน ไปจนถึงติดคุกหรือตายในคุก ราคาที่แพงที่สุดของการถูกแฟนทิ้งคืออกหัก ไปจนถึงตรอมใจตายคารูปถ่ายแฟน โดยทั่วไปราคาที่แพงที่สุดของทุกสถานการณ์คือความตาย เพราะเมื่อเราตายไปแล้วก็คงไม่มีใครตัดหัวเหม็นๆของเราไปปักไว้กลางเมือง หรือโคลนนิ่งเราขึ้นมารับกรรมต่ออีก500 ปี หลายคนเมื่อกำลังผ่านพบสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จึงเอ่ยคำว่า อย่างมากก็แค่ตาย โว้ย ความวิตกทุกข์ร้อนก็อาจทุเลาลงบ้าง ที่ตลกก็คือยิ่งเตรียมพร้อมรับมือกับมัน เจ้าวิบัติสมมุตินี้มักไม่มาเยือนจริงๆ 20 พฤษภาคม 2548 ทุกๆนาทีมีตัวตนของมันเพียงแวบเดียวและไม่หวนกลับมาอีก น่าเสียดายหากต้องเสียมันไปกับการบ่น การก่นด่าโชคชะตา การคร่ำครวญ การนินทา บทเรียนจากความเชื่องช้า หลายปีก่อนผมมีโอกาสเข้าพิธีดื่มชาเขียวในเมืองโบราณนามเกียวโต ณ กระท่อมน้อยริมสวนญี่ปุ่น เสียงน้ำไหลผ่านโขดหินสลับเสียงนก เขียวใบไม้กลมกลืนกับฟ้าเบื้องบน ร่มรื่น สงบงาม ราวกับเป็นสถานที่วิปัสสนาของนักบวชผู้ทรงศีล ผู้เข้าพิธีดื่มชาทำความสะอาดร่างกาย สวมชุดญี่ปุ่น รินน้ำล้างมือจนสะอาด สองมือประคองตะบวยไม้ รินน้ำที่เหลือคืนลงบ่อหินอย่างเชื่องช้า ผู้เข้าพิธีคุกเข่า คลานเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ มือซ้ายเลื่อนประตูไม้บุกระดาษออกครึ่งหนึ่ง ปาดประตูที่ค้างอยู่ด้วยสันมือขวาออกจนเปิดหมด ขยับร่างเข้าไปในห้องโดยใช้มือทั้งสองดันเข้าไปนั่งคุกเข่าอย่างสงบเสงี่ยมบนพื้นเสื่อ หญิงสาวผู้ชงชาทำความสะอาดกาน้ำชา ถ้วย กระบวย ด้วยสายน้ำจากธรรมชาติ ต้มน้ำจนเดือดปุดส่งควันโขมง หญิงสาวยื่นถาดขนม4 ชิ้นมาให้พร้อมคำนับ ผู้เข้าพิธีคำนับตอบ ผู้เข้าพิธีกินขนมจนหมดจาน เช็ดอุปกรณ์ด้วยกระดาษขาวพับครึ่งจนสะอาด วางกลับที่เดิม เมื่อนั้นถ้วยน้ำชาก็ถูกวางไว้เบื้องหน้า ถ้วยสีขาว น้ำชาสีเขียว คนชงเทน้ำชงชาเขียวข้นจนเข้าที่ ผู้ดื่มประคองถ้วยชาขึ้นจดริมฝีปากอย่างเชื่องช้า ปล่อยให้ลิ้นทักทายกับทุกเนื้ออณูของน้ำชาที่ผ่านประตูร่างกายเข้ามา เชื่อมวิญญาณแห่งสายน้ำเข้ากับร่างกายและจิตใจ เป็นเวลาแห่งความเงียบสงัดและใกล้ชิดกับตัวตนของตนที่สุด 2. เมื่อผมยังเป็นเด็ก ผมเกลียดการกินข้าวต้มร้อนๆที่สุด ด้วยความรีบร้อน ผมมักใช้ช้อนกวนข้าวต้มไปมาเพื่อให้มันคลายร้อนโดยเร็ว แต่ไม่เป็นผล ข้าวต้มร้อนก็ยังคงรักษาความเป็นข้าวต้มร้อนอย่างเหนียวแน่น บางครั้งหงุดหงิด แอบใส่น้ำแข็งลงไปสักก้อน หรือใช้พัดลมเป่าชามข้าวต้ม ผู้ใหญ่สอนให้ตักข้าวต้มกินทีละคำ อย่าไปกวน นอกจากไม่ช่วยลดความร้อนดั่งใจแล้ว ยังทำให้อาหารดูไม่สวย หากใจเย็นๆ เป่าแต่ละคำช้าๆ ให้คลายร้อนลงพอประมาณก่อนกิน วิธีนี้จะได้กินข้าวต้มอุ่นๆทุกคำ ครั้นถึงช่วงยามแห่งการดื่มชาจีนที่ร้อนเกือบเท่าอุณหภูมิใจกลางดวงอาทิตย์ ผู้ใหญ่ก็สอนให้ค่อยๆจิบไปทีละนิด แน่นอนผมแอบใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วย ตามประสาเด็กใจร้อน 3. วิธีการดื่มกินและใช้ชีวิตของคนรุ่นเก่าสะท้อนถึงคำคำหนึ่งคือ ใจเย็น กินช้าๆ รื่นรมย์กับอาหารนานๆ เคี้ยวอาหารแต่ละคำราว 50-100 ครั้ง ดื่มช้าๆ ซึมซับความอร่อยของเครื่องดื่มนานๆ คนรุ่นเก่ามักวิจารณ์คนหนุ่มที่รีบร้อนด้วยความปราณีว่าจะรีบไปไหนกัน แปลเป็นภาษาไทยว่าจะรีบไปตายเหรอ แน่นอนแม้จะไม่รีบร้อนตาย แต่คนรุ่นเก่านั้นก็จากไปแทบหมด ขณะที่โลกหมุนเข้าสู่ยุคที่แกนโลกต้องทำงานรับแรงเหวี่ยงหนักกว่าเดิม แทบทุกชีวิตติดคำว่าด่วนบนหน้าผาก กินเร็ว โตเร็ว จบการศึกษาเร็ว ทำงานเร็ว เกษียณเร็ว และตายเร็ว ด้วยคติพจน์ว่าช้าโดนแซง 1. ผมก้าวออกจากกระท่อมชาเขียวด้วยความรู้สึกประหลาด ไม่แปลกใจอีกแล้วว่าทำไมหลายคนเลือกวิธีนี้เป็นเครื่องมือในการทำสมาธิและสร้างปัญญา โลกดูเหมือนจะหมุนช้าลงและใบไม้ดูสวยขึ้น สำหรับคนบางคนการใช้ชีวิตอย่างธรรมดาแต่มีคุณภาพ คือการใช้ชีวิตที่ดี คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความเร็วหรือใครทำอะไรมากกว่า บางทีปรัชญาชีวิตไม่ได้อยู่ในตำราของจอมปราชญ์คนใด หากอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง 27 พฤษภาคม 2548 หากมีคนเคยพิชิตยอดเขาสูงมาแล้วสักครั้งหนึ่ง หากมีคนเคยร่ำรวยมาแล้วสักครั้งหนึ่ง หากมีคนเคยสร้างสรรค์งานชิ้นเยี่ยมมาแล้วสักครั้งหนึ่ง หากมีคนเคยใช้กำลังใจฝ่าอุปสรรคใหญ่หลวงมาแล้วสักครั้งหนึ่ง หากมีคนเคยทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มาแล้วสักครั้งหนึ่ง ย่อมพิสูจน์ว่าเราก็ทำได้เช่นกัน บทเรียนจากตะกร้า หลังปิดร้านตอนค่ำคืน ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดบางแห่งในต่างประเทศ คุ้ยถังขยะเก็บเอาเศษอาหารขึ้นมา หาไม่ได้พวกเขาไม่ได้เอามันกลับบ้านไปเป็นอาหารของหมาหรือหมู แต่ทำเพื่อการศึกษาวิเคราะห์ การค้นหาว่ามีอะไรเหลืออยู่ในถังขยะทำให้รู้ว่าอาหารชนิดใดบ้างที่ลูกค้ากินไม่หมด มากเท่าใด ด้วยการศึกษาขยะ พวกเขาจึงสามารถรู้อย่างเป็นรูปธรรมว่าลูกค้าชอบและไม่ชอบอาหารจานใด เพื่อปรับปรุงคุณภาพของสินค้าให้ดีขึ้น เชอร์ล็อก โฮมส์ ยอดนักสืบในนิยาย รวมทั้งนักสืบทั้งหลายในชีวิตจริง ก็มักค้นหาหลักฐานที่นำไปสู่การคลี่คลายคดีจากถังขยะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงชิ้นเดียวที่คนส่วนใหญ่มองข้าม อาจนำไปสู่การปิดคดีที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ในช่วงปีแรกๆที่ผมริเขียนหนังสือ ต้นฉบับเรื่องสั้นที่ส่งไปตามนิตยสารต่างๆ ส่วนใหญ่หายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ใต้โต๊ะของบรรณาธิการ มีเพียงบางชิ้นเท่านั้นที่ถูกส่งคืนมาพร้อมคำวิจารณ์ แม้แต่หลังจากที่ได้รับรางวัลวรรณกรรม เรื่องสั้นหลายเรื่องก็ยังลงตะกร้าอยู่เช่นเดิม พิสูจน์ให้เห็นว่ารางวัลไม่ได้ช่วยทำให้เขียนดีขึ้น ผมไม่ใช่นักเขียนคนแรกและคนสุดท้ายที่คลุกคลีกับตะกร้าต้นฉบับขยะ นักเขียนแทบทุกคนล้วนเคยผ่านการถูกปฏิเสธเรื่องจากสำนักพิมพ์ บรรณาธิการนิตยสารมาก่อน แต่หากลองมองในด้านดีจะเห็นว่าตะกร้าเปิดโอกาสที่สองให้นักเขียนกลับไปทบทวนผลงานของตนเองอย่างดียิ่ง หากนักเขียนลองเปลี่ยนบทบาทมาเป็นหนอนหนังสือ กระโดดลงไปแทะต้นฉบับที่ถูกทิ้งขว้างในตะกร้า อาจมีโอกาสมากกว่าที่จะพัฒนาตนเองจนเป็นนักเขียนชั้นดี เพราะเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตนเองจากงานขยะเหล่านั้น การรับคำวิจารณ์เพื่อนำมาแก้ไขปรับปรุงตนเองเป็นเรื่องสำคัญ การวิเคราะห์หาจุดผิดพลาดจากกองขยะยิ่งสำคัญกว่า หลายคนมีสารอีโก้ในตัวสูง ไม่ยอมรับว่างานของตนอ่อนด้อย พวกเขาอาจจะถูก แต่ก็อาจผิดได้เช่นกัน แน่นอนรสชาติของการถูกวิจารณ์งานในเชิงลบไม่อร่อยนัก แต่สุภาษิตโบราณ หวานเป็นลม ขมเป็นยา ยังใช้การได้ดีเสมอ หากเรายอมรับว่าเราอาจผิดได้ เราก็อาจลดทิฐิลงบ้าง และลองวิเคราะห์คำวิจารณ์เหล่านั้นดู บ่อยครั้งผมพบว่าด้วยทัศนคตินี้ตนเองสามารถพัฒนางานได้มากมายจากการศึกษาความผิดพลาด นักเขียนชาวจีนโกเล้งเริ่มงานเขียนนวนิยายช่วงแรกด้วยงานขยะ แม้แต่ตัวเขาเองยังบอกว่างานที่ตนเขียนในระยะแรกเป็นงานชั้นเลว แต่เขาก็เรียนรู้จากขยะของตนและพลิกแพลงปรับตัวจนสามารถสร้างสรรค์งานชั้นดีในกาลต่อมา หากไม้เรียวสร้างคนเป็นนายก ตะกร้าก็สร้างคนเป็นนักเขียนมาทุกยุคเช่นกัน เช่นเดียวกับแม่ค้า ช่างตัดผม คนขายลูกชิ้น อาหารที่ติดตรารับประกันความอร่อยทั้งหลายก็ล้วนผ่านการเคี่ยวกรำจากอาหารรสชาติไม่เอาอ่าว สู่ระดับชวนชิมทั้งสิ้น โลกของการทำงานทุกวันนี้แข่งขันกันหนักหน่วงขึ้น และตะกร้าใส่งานขยะก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คนหรือองค์กรที่ได้เปรียบคือผู้ที่สามารถแทะหาจุดผิดพลาดของตนเองได้เร็วกว่า โลกเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดเสมอ การพลัดพรากจากคนรักทำให้เรารู้คุณค่าของการอยู่ด้วยกัน การอกหักทำให้รู้คุณค่าของรักครั้งใหม่ การเจ็บป่วยทำให้รู้คุณค่าของสุขภาพดี การสอบตกทำให้รู้คุณค่าของการสอบได้ การทำเงินหายทำให้รู้คุณค่าของเงิน คำชมเป็นของหวาน คำวิจารณ์เป็นยาขม แต่หากไม่รู้จักความขม ไหนเลยจะซาบซึ้งกับความหวานได้เต็มที่ 4 มิถุนายน 2548 พระอาทิตย์ตกแล้วก็ขึ้นใหม่อีก จบหนังสือเรื่องรอยเท้าเล็กๆของเราเองของคุณวินเลียววาริณไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ